สามดอกสวยๆ นี่นี่โอ้สามดอก นี่ดูดิ นี่จุ่มเดียวที่ได้ โอ้อย่างเยอะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่เพิ่มพาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า จะมีเห็ดอะไรให้แม่เพิ่มเก็บบ้าง โอเคเราไปดูกันนะคะ เจอแล้วนะคะเจอเห็ดผึ้งเลือดนี่มาดูกันนี่เห็นไหม หนึ่งดอก สองสามสี่ห้าอยู่นู่นอีกดอกนึง โอเคเราเก็บกัน นี่เห็ดผึ้งเลือด เอ้า อืม โอ้ยอันนี้หัวหลุดไปละ ไม่เอา ไปดูตรงนั้นสิ เออนี่นี่ อืม นี่โอ้ยเจอแล้วหนึ่งดอก ตรงนู้นอีกหนึ่งดอก เดี๋ยวจะเก็บ สองดอก เห็นไหมนี่หนึ่งดอกนู่นอีกหนึ่งดอก เก็บนี่กัน ป่านี้เนี่ยคนเดินเยอะมากคน คนเยอะแบบ มันเป็นป่าเล็กๆใกล้ๆชุมชน ดินแห้งแล้วนั่นเนี่ย อุ้ยแน่น แน่นตักเลยติดอะไรไหมนะ ดอกนึง สองดอกดอกน้อยๆ มันไม่โตกว่านี้แล้วนะ สู้ป่าฝรั่งเศสไม่ได้นะดอกใหญ่ๆป่าเนี่ยมันดินมันเป็นดิน มากกว่าจะเจอโอ้ยดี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  เห็นไหมเนี่ยสวยๆว้าว ดอกอย่างแข็ง นู่นอีกดอกนึงนู่น อุ้ยนี่อีกดอกนึงว้า โอ้สามดอกสวยๆนั่นๆ โอ้ย นี่ไง ปิดรู นี่ เห็นไหม อึ๊บ นี่สามดอก สามดอกสวยๆ ใส่ตะกร้า ยังไม่ได้ตัดขา เจอ อุ้ย หางแข็ง อุ๊บ โอ้โหรูเบลเลอร์เลย สวย นี่ ดูสิหนึ่ง สอง สามอยู่ตรงนู้น แล้วสี่ข้างบนนู้น ห้าอยู่ตรงนู้น อุ้ย โอ้ยมันสวยเหลือเกินว้า <laughs> นี่นี่โอ้สามดอก นี่ดูดิ โอ้โห สามดอก ดอกน้อยๆนี่ หนึ่ง โอ้ ครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง นี่ด้วย โอ้ยมีหลายดอกด้วยนี่ สี่แล้ว นี่ห้า หก หก โอ้ยดอกที่หก นี่ปิดลูกก่อน โอ้ <laughs> ดอกที่เจ็ด ว้าว ดอกที่แปด อันนี้สวย สวย ดอกที่เก้า อันนี้ผึ้งเลือด โอ้ สองดอก สองดอก นี่ อู้สาม นี่ ตายแล้ว นี่สามดอก ดอกที่สาม นี่ ถ่ายรูปก่อน ดอกที่สาม อุ้ย หลายดอก หลงละ นับ <laughs> นับไปนับมาหลงเฉยเลย อุ้ย ดอกที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> นี่ ปิดลูก นี่ ตรงนี้สามดอก นี่ จุ่มเดียวที่ได้ โอ้โห อย่างเยอะ เดี๋ยวนะ ตัดขาก่อน มา เรามาตัดขาเห็ดกัน นี่ดี โอ้โห เยอะมากเลยจุ่มนี้น่ะ <laughs> โอ้โห มีตั้งเป็นสิบ สิบดอกอะ จุ่มเนี้ย แต่ดอกสวยๆ กำลังขึ้นเลย ฝาแฝด โอ้โห มีแต่แข็งๆ ไม่มีหนอนเลยสักดอก มีแต่ดอกพอดีกำลังเหมาะเลย อุ้ย อืม ไป ไปกัน อันนี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีสามคนก็เดินแต่เขาไม่เห็น สามคนก็เดินหาเห็ด แต่ว่าเขาไม่เห็นเขาผ่านตรงนี้แหละ เขาชะโงกเห็นเขาชะโงกอยู่แต่เขาไม่เห็น นี่เห็ดที่เราได้ อย่างสวยนี่ ตั้งเทเลอร์อยู่ดอกเดียวนี่นะ ผอมแห้งแรงน้อยแต่ว่า <laughs> ไม่อ้วนเลย แม่เพิ่งขอจบคลิปแค่นี้นะตอนนี้เดินออกมาแล้วนี่เห็ดที่ได้ เป็นตะกร้าเลย โอเคขอให้เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ นี่เห็ดที่ได้วันนี้ ตอนนี้เรากลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอฝากติดตามด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่เพิ่มด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ